เราจะแข่งตามระยะเวลาที่กำหนดที่สำคัญก็คือเก็บ RC ให้ได้นะครับ สติกเกอร์เป็นส่วนหนึ่งในคะแนนที่จะให้นะครับฉะนั้นแล้วท่านผู้ร่วมแข่งขันทุกท่านครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ให้สังเกตดูจากใบนำทางนะครับให้สังเกตดูจากใบนำทางนะครับแล้วขับตามที่ระบุไว้
ขอให้ทุกท่านนะครับผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพและขอให้ชนะการแข่งขันนะครับวันนี้นะครับเรามีถ้วย นะครับถ้วยรางวัลที่1นะครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับท่านที่2ท่าน ว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับ ท่านที่3ของ ทุกท่านปรับไมค์นะครับ จากปากทางนะครับจากปากทางนะครับปรับไมค์เป็นศูนย์นะครับจากจุดสตาร์ทนะครับ ทุกท่านนะครับ พอจะออกถนนใหญ่เนี่ยนะครับปรับไมค์เป็นศูนย์ด้วยนะครับ ดูใบนำทางให้เรียบร้อยนะครับ ทุกท่านผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับจะออกถนน ใหญ่นะครับปรับไมค์เป็นศูนย์นะครับจอดรถก่อนปรับไมค์เป็นศูนย์นะครับแล้วก็เดินทางนะครับ
ครับ เซตศูนย์แล้ววิ่งไปไหนต่อครับท่านผู้ชม
เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็วนซ้ายขึ้นทางด่วนนะครับ
ขึ้นทางด่วนนะครับ
เลยกรมศูนย์ไปทางด้านซ้ายมือท่านเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนปากเลยครับเบอร์12ท่านประชุมครับเชิญครับ ขอบคุณครับขอให้เดินทางสวัสดิภาพนะครับ ครับโชคดีครับ นะครับ ถ้วยรางวัลเราถ้วยจากท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับแล้วก็ถ้วยจากท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับเชิญขอทุกท่านนะครับ แข่งขันนะครับสนุกสนุกแต่เพื่อเอาชัยชนะนะครับ
เก็บตังค์เลยเนี่ย
ขอบคุณครับ
พี่ถ้าใครยังไม่พร้อมพี่ถ้าใครยังไม่พร้อมยังไม่ซื้อของก็ยัง ไม่ต้องออกให้ซื้อของ
ถ้าใครยังไม่พร้อมนะครับซื้อของยังไม่ได้เชิญซื้อของก่อนเราไม่ได้รีบร้อนนะครับเวลานี้เราไปตามสะดวกนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับให้พร้อมแล้วค่อยออกจากจุดสตาร์ทนะครับผู้ที่จะซื้อของนะครับในห้างโลตัสก็เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับเราไปร่วมกิจกรรมร่วมกันนะครับ ขอบคุณครับเบอร์72ครับขอบคุณครับ
จุดแรกที่จะพบกันที่ไหนครับท่านสุธร
จุดแรก ปั๊มปตทนะครับบายพาสนะครับ
ปั๊มปตทไฟฟ้า
ปตทจิฟฟี่นะครับปตทจิฟฟี่ปั๊มแรกเป็นจุด
ครับ
TC ที่1นะครับตอบคำถามให้ดีนะครับ20คำถามนะครับตอบคำถามให้ดี20คำถามนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูง
ครับ
ยังไม่มีแล้วเดี๋ยว
นะครับ ที่ใบจะเดินเส้นสูงนะครับ
ทุกท่านต้องมีใบนำทางนะครับแล้วก็รับเอกสารใบสีชมพูนะครับ รับเอกสารใบสีชมพูด้วยนะครับ
ลงกระจกหน้าซ้ายขวาเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อรับใบนำทางแล้วก็ไปลง
ต้องรับเอกสารใบนำทางด้วยนะครับนี่มีรถหลงไม่ได้นำใบนำทางไปนะครับ ทุกท่านนะครับเปิดกระจกด้านซ้ายนะครับเปิดกระจกด้านซ้ายให้เนรับใบนำทางด้วยครับ นะครับให้เนรับใบนำทางนะครับใบนำทางจะ ปล่อยตรงจุดสตาร์ทนะครับ ขอบคุณน้องเฮียซ่าโอ้โหวันนี้มาร่วมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับขอให้ชนะการแข่งขันนะครับ นี่ก็พี่ใหญ่ของเรานะครับได้มาร่วมแข่งขันทุกวันทุกปีเบอร์54นะครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ครับรับไปนำทางด้วยนะครับ
ปีนี้คันนี้จะมาเอาแชมป์อีกแล้วมั้ง เชิญครับ เชิญครับขอบคุณครับ
ลงกระจกด้วยครับลงกระจกด้วยนะครับ
นะครับรถทุกคันเส้นศูนย์จุดสตาร์ทนะครับเส้นศูนย์จุดสตาร์ทรับไปนำทางสี นะครับเราช่วยกันสนับสนุนตรงนี้นะครับแล้วก็ เดินทางต่อได้เลยนะครับเรามีเวลาที่ จากตรงนี้นะครับเดินทางไปที่ วิหารเซียนนะครับ70 นาทีซึ่งเราก็จะมีการเล่นเกมผู้เข้าแข่งขันครับเมื่อท่านมาถึงแล้วนะครับเรามีน้ำนะครับไว้บริการนะครับเรามีน้ำไว้บริการนะครับเชิญทานน้ำก่อนนะครับแล้วก็เขตการศึกษา12นะครับ เด็กพิเศษ
เกมก่อนนะครับ 3 ใบร้อยรอบเมื่อกี้เฮียก็หยอด
เดี๋ยวนะ
MKJ Business นะครับเอกปทุมเมสเซนเนอรี่สีอุสมุไทยไทยนครเพนท์ แอนด์เคมิคอนนะครับสมาร์ทกรุ๊ปและวิริยะประกันภัยนะครับวันนี้เป็นไงครับ แรลลี่ของเราครั้งที่เท่าไหร่ครับครั้งนะครับมวลสมาชิกผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับให้การสนับสนุนสมาคมด้วยดีตลอดมาครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราคำนึงถึงพวกเราชาวแรลลี่สหมิตรนะครับที่มาร่วมแข่งขันวันนี้นะครับท่านรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกนะครับท่านองอาจ คล้ามไพบูลย์นะครับมาทำเป็นประธานในพิธีการปล่อยรถของเรานะครับวันนี้นะครับ นะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับคณะกรรมการนอนไม่ค่อยหลับนะครับเกี่ยวกับฟ้าฝนนะครับเมื่อคืนท้ายแล้วฝนได้ตกลงมาอย่างหนักพอสมควรนะครับ
เกียรติทุกท่านนะครับ เป็นยังไงครับอาหารรสชาติ ใช้ได้นะครับ ก็ผม ณรงค์ศักดิ์สัจไทยนะครับเลขาธิการสมาคม ก็จะกล่าวรายงานนะครับ เราเองเราก็รู้สึกปิติยินดีนะครับแล้วก็ปลาบปลื้มมากที่ มีท่านผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆที่ให้การสนับสนุน ในกิจการของสมาคมสหมิตรของเรานะครับ ซึ่งจะไม่สามารถที่จะ ดำเนินการจัดการแข่งขันนะครับให้ลุล่วงไปได้โดยไม่ได้รับความร่วมมือ นะครับ เพื่อที่จะพัฒนานะครับกิจกรรมของสมาคม พัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็ช่วยเหลือทางด้านสังคมสาธารณประโยชน์ อันนั้นคือกิจการหลักของเรานะครับ ทางสมาคมเราเอง ก็ รู้สึกนะครับผมในฐานะที่ว่า ก็เป็นทีมงานนะครับ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็การแข่งขันก็ได้ราบรื่นดีนะครับ ก็ได้
ท่านเลขาได้กล่าววัตถุประสงค์ไปแล้วผมขอเชิญท่านนายกสมาคมสหมิตรการซ่อมรถยนต์แห่งประเทศไทยบนเวทีนิดนึงครับ
ครับผม
ขอให้ท่านมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับเปิดงานให้กับพวกเรานิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ ท่านบริษัทห้างร้าน ท่านคณะกรรมการ ท่านสมาชิก ท่าน นายกอดีตนายกทรงคุณวุฒิและท่านนายก ตัวผมเองสวัสดีตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย วัตถุประสงค์ที่เราจัดงานในครั้งนี้แข่งแรลลี่ เป็นงานประจำปีของสมาคมสหมิตร การซ่อมรถแห่งประเทศไทย งานจะรุ่งรุ่งได้ดีนั้นก็ต้องอาศัยท่านสปอนเซอร์ ห้างร้านนะฮะสมาชิกและกรรมการเนี่ย ร่วมมือเป็นอย่างดี ผมไม่นึกเลยว่า สมาคมเนี่ยมีคณะกรรมการที่เข้มแข็ง โดยนามของคณะอุปนายกทั้ง4ท่านและคณะกรรมการนี่ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะสิ่งเหล่านี้เราเนี่ยเราภาคภูมิใจสมาคมแห่งนี้ ห้างร้านนี่ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะฮะเพราะสมาคมแห่งนี้เนี่ย จะเติบโตแค่นี้ไม่ได้เลย นะถ้าขาดท่าน เพราะฉะนั้นพวกเรา รวมหนึ่งรวมใจกัน คิดว่าจะต้อง สร้างสมาคมแห่งใหม่ เป็นที่แน่นอนนะฮะผมพูดตลอดเวลาว่าสมาคมเนี่ยเปรียบเสมือน เป็นวิชาชีพผู้สามารถเปิดอู่รถได้ เพราะฉะนั้นเราจงภูมิใจพวกเราวิชาชีพแห่งนี้ ทำให้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี ฝากท่าน เด็กรุ่นต่อไป จงสืบ วง ตระกูลของอู่รถเนี่ยให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผม ตั้งเสมอว่าอดีตนายกก็ซื้อที่ไว้ที่มอเตอร์เวย์นั้นถ้าไม่มีอดีตกว่านี้ มันก็ต้องสร้างนะครับผมประกาศไว้ชัดเจนแล้วว่าท่านอดีตนายกนั้นมีเป้าหมายที่จะสร้างสมาคมแห่งที่มอเตอร์
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ